สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีกำไรดีบน eBay กลับมาอีกแล้วนะขอรับนะฮะคลิปนี้เป็นสินค้า eBay นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะฮะขอขายของนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับหากเพื่อนๆเรียนควบนะฮะแถมเครื่องมือฟรีๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรียนแบบจับมือทำหรือเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็อีกโปรหนึ่งนะฮะ eBay ปกติคอร์สเรียนออนไลน์ สามพันห้าร้อย นะครับลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บวกเครื่องมือ หนึ่ง เดือนนะฮะในมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ถูกกว่าโรงเรียนแบบไม่ได้เครื่องมือด้วยนะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า เบอร์อยู่มุมซ้ายล่าง แล้วก็ คิว อาร์ Code คุย คิว อาร์ Code รับข่าวสารกลุ่มฟรีก่อนลองเข้ามาติดตามก่อนฟรีๆก็ได้นะครับ อ่ะ สินค้าตัวนี้นะฮะผมใช้เครื่องมือนะครับหาสินค้าขายดีของโอ๊ตออนไลน์นะครับกดลิงก์เข้าไปแล้วก็เจอสินค้าตัวนี้ว่าขายได้จริงๆบน eBay นะครับในราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พูดตรงๆ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เป็นสินค้ามือสองนะฮะก็คือแบบช่วงนี้ตกอับโควิดนะฮะก็เอามาขายก่อนอาจจะไม่ตกอับก็ได้เขาอาจจะเป็นพ่อค้าขายดีก็ได้นะครับ นี่เจอเขียวเลยนะฮะความหมายของสีเขียวสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้ามาดูคลิปของโอ๊ตออนไลน์นะครับสีเขียวบน eBay แปลว่าขายได้แล้วนะครับวันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะฮะชิ้นนี้ขายได้เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะฮะก็ประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอ่ะไปให้ด้วยรูปภาพ ลองดูครับเผื่อเป็นสินค้าใกล้ตัวของคนบางคนนะครับเอ้ย ไอตัวนี้ในบ้านมันมาขายได้ตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย เลยเหรออะไรประมาณนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม ผมจำไม่ผิดใช่ไหมเออเจ็ดสี่เก้าหกก็ตกอีก สามสี่ บาทมัน เจ็ดพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ อ่ะ eBay จริงๆนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นของมือสองอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราก็จะมีคลิปสลับนะฮะของที่มันขายซ้ำๆๆๆที่มันทำเงินได้แบบ คือยอดขายเป็นพันนะฮะแล้วก็กำไรหลายร้อยบาทนะครับขยันลงแค่วันละชิ้นก็พอแล้วนะฮะผมพูดทุกคลิปเนี่ยนะครับ วิเคราะห์หาสินค้าขยันลงวันละชิ้นเหมือนเนี่ยผมทำวันละคลิปสองคลิปเห็นไหมคะ วิเคราะห์ keyword นะครับสำคัญเลยเราต้องรู้ว่าลูกค้าค้นหาสินค้าชิ้นนี้ด้วย keyword อะไรเราต้องไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดคุณแบบวิเคราะห์เจาะลึกตรงนี้ได้นะรับรองว่ายอดขายพุ่งปรี๊ดเลยเหมือนดังเพื่อนคนนี้ คนนี้นะฮะตั้งใจเอ่อทำเดือนธันวากับมกราแค่สองเดือนเท่านั้นนะขายได้เป็นแสนแล้วแค่สองเดือนฮะในยุคโควิดเนี้ย นี่เลยเนี่ยเนี่ยชัดๆเลยนี่เนี่ย เนี่ยฮะเขาทักผมมาสิ้นสุดมกราฮะสามสิบมกรานะครับแล้วเขาบอกเขาเริ่มทำช่วง เดือนธันวา ทำอาทิตย์ละหกวันอีกวันหนึ่งหาของ แค่นี้ครับ กำไรฮะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายหนึ่งแสนก็ตกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน บาท ตั้งใจทำครับไม่ใช่เรื่องยากครับจริงๆมีตัวอย่างผมเอาตัวอย่างมารีวิวเยอะแยะตั้งหลายท่านแล้วนะครับไม่ใช่คนนี้คนเดียวครับมีคลิปเยอะแยะนะฮะเนี่ยมีภาพเยอะแยะนะครับมีหลายๆคนนะครับ เนี่ยเพิ่งเริ่มไม่กี่ชิ้นนี่ก็ทะลุหมื่นแล้วเห็นไหมครับ อ่ะ ขอให้ตั้งใจทำกันนะฮะ แต่ว่าโอ๊ตออนไลน์นะครับ เราสอนนะ พร้อมเครื่องมือช่วย จะทำให้คุณเนี่ยเจอสินค้าขายดีได้ง่ายมากๆ แถมยังมีคลิปหาสินค้าให้ทุกวันขอเฉลยได้ทุกวัน แค่ตั้งใจครับ ยอดขาย eBay หลักแสน หลายแสนกำไรแบบหลักหมื่นหลายหมื่นนะฮะ ห้าหกหมื่นต่อเดือน คุณทำได้ แล้วก็ช่วงนี้ผมจะเน้นเรื่องจับเสือมือเปล่าให้ด้วย แต่ว่าไม่ต้องขนาด dropship นะฮะ เราสามารถหาสินค้า Shopee อะไรมาขายได้เลยนะฮะ เมืองไทยช่วงนี้ขายกันถูกมากเลยนะฮะ ในออนไลน์เราก็ซื้อเขามาขายฝรั่งกำไรแบบชิ้นละหลายร้อยวันนึงนะฮะ ขายได้ สี่ห้า ชิ้น หกเจ็ด ชิ้นนะฮะ คุณได้กำไรเป็นพันอยู่บ้านเมืองไทยสบายแล้วครับ แต่ถ้าคุณยังขยันมากขึ้น คุณจะได้กำไรวัน สองพัน สามพัน สี่พัน ขอให้ขยันลงของในร้านให้เยอะๆครับ อ่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ หากไม่เรียนไม่เป็นไรนะฮะ จะฝากไว้ครับ ติดตามช่องของโอ๊ตออนไลน์บน YouTube ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่ง แต่หากเจอช่องทางอื่นก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ